สังเกตดูนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ เหรียญร้านป้านาถน่ะจะเป็นเหรียญที่คนอื่นเขาไม่ซื้อเขาไม่เล่นกันนะคะ เป็นเหรียญย่อยๆ แต่เป็นเหรียญที่ทุกบ้านมีจริง ๆ นี่แหละค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ว่าเหรียญแบบนี้เขาขายกันได้เท่าไหร่เพราะเหรียญแบบนี้นะคะ ทุกบ้านมีจริง ๆ ค่ะเอามาเริ่มต้นเหรียญเล็กจิ๋วเลยแล้วกัน เนี่ยเหรียญที่มีทุกคนมีทุกบ้านช่องอื่นเขาทำคลิปรับซื้อเหรียญแพงๆเหรียญตลกเหรียญแปลกเหรียญหายาก ของป้านาถไม่มีแล้วค่ะเหรียญแบบนั้นนะคะป้านาถเล่นเหรียญปกติเลย ดูแค่พศของป้านาถนะคะ เนี่ยค่ะ ดูแค่พศจริง ๆ เริ่มต้นเหรียญแรกคือพศ2493เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญที่ทุกคนมีนะคะ มีเกือบทุกบ้าน2493อ๋อนี่เขาติดกันอยู่ เหรียญ2493เป็นเหรียญที่หาได้ทั่วไปนะคะ แต่ก็จะเริ่มหายากนิดนึงแล้วตอนนี้ค่ะ เพราะว่าเขาก็ใช้ระยะเวลานานนะเนาะตั้ง2493ผ่านมาตั้งเป็นกี่ปีแล้วล่ะ80 ปีประมาณค่ะ เนี่ยนะคะ70 กว่า เป็นอะไรที่ <laughs> แกะออกแล้วติดกันเมื่อกี้ หนังยางนะเนี่ยหนังยางเปื่อย ระวังให้ดีเลยใครอย่าเอาเป็นหนังยางใส่ไว้ในเหรียญนะเขาเปื่อยแล้วเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาร้อนค่ะบ้านเราร้อน2493ก็พอมีราคาอยู่นะคะ ก็ยังมีราคาอยู่บ้างป้านาถรับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะ2493เหรียญ5 สตางค์15 บาท10 สตางค์มีไหม10 สตางค์นะหายากมากเห็นไหม10 สตางค์ยังไม่มีมาเลยเอาอันนี้มีอ๋อมีค่ะมีมาหนึ่งเหรียญ10 สตางค์2493รับซื้อเหรียญละ15 บาท เหรียญไม่สวยแต่ก็ได้นะคะ25 สตางค์2493รับซื้อเหรียญละ15 บาท50 สตางค์2493รับซื้อเหรียญละ15 บาท มีทั้งสวยและไม่สวยเห็นไหมคะเหรียญนี้สึกแล้วเหรียญนี้ยังสวยอยู่ ยังคมชัดอยู่ เนี่ยค่ะ เหมือนกันนะคะ ไม่แยกค่ะ รับซื้อเท่ากัน15 บาท อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีชำรุดบ้างเล็กน้อย ต่อจาก2493ก็จะเป็น2,500เนาะเราดู2493กันก่อน จะดูเขาจะมีอันนี้93อันนี้มีดีบุกด้วยนะคะเหรียญ10 สตางค์10 สตางค์2493เนื้อดีบุก เป็นเหรียญแรกของในหลวงรัชกาลที่9ค่ะ ในหลวงรัชกาลที่9ขึ้นครองราชย์นะคะเขาก็จะผลิตเหรียญเนี่ยค่ะ เหรียญ2493ก็จะเป็นเหรียญแรกของรัชกาลที่9 น่าเก็บสะสมนะ เพราะว่าเหรียญนี้ สวยค่ะ มีความเป็นทองนะคะ สวย หลายคนก็พูดกันนะเขาบอกว่า มีส่วนผสมของทองคำ คนนิยมนำไป ตีแหวนนะหลายคนคงจะจำได้แหวน93ที่เราเรียกกันนะคะค่ะ ต่อจาก93ก็มา อันนี้ใช่ไหมโอเค เหรียญพศ2500 2500ก็จะมีชนิดราคา5สตางค์10สตางค์25สตางค์และ50สตางค์เช่นกันเหมือนกับ2493ค่ะมี1บาทเหมือนกันนะคะแต่1บาทอันนี้ยังพอหาได้อยู่ยังเจอ พอมีพบเจออยู่บ้างแต่2493 1บาทไม่เคยเจอเลยนะคะราคาเขาเล่นกันเป็นแสนราคาประเมินไว้600,000ซื้อขายกันก็หลักแสน อันนี้เป็นเหรียญ1บาทปัจจุบัน เนี่ยค่ะเหรียญพศ2500ชนิดราคา5สตางค์10สตางค์25สตางค์และ50สตางค์รับซื้อเหรียญละ1บาทเท่านั้นค่ะ5สตางค์10สตางค์25สตางค์5สตางค์รับซื้อ10บาท10สตางค์รับซื้อ5สตางค์รับซื้อ1บาท10สตางค์รับซื้อ1บาท25สตางค์รับซื้อ1บาท50สตางค์รับซื้อ1บาทค่ะพศ249พศ2500ค่ะสำหรับ2493เหรียญละ15บาท อันนี้ก็น่าจะเกิน100เหรียญอันนี้ก็น่าจะถึง100เหรียญค่ะขอบคุณที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายนะคะเดี๋ยวป้านาก็จะเช็คให้นะคะเช็คให้แล้วก็เช็คเสร็จก็โอนเงินทันที ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นห้ามโอนเงินให้ผู้ซื้อเด็ดขาดทุกกรณีนะคะไม่มีการโอนเงินนะคะอย่าโอนเงินให้ผู้ซื้อเขาบอกว่าทำใบถ้าเขาสรุปว่าให้ทำใบใดๆนั่นคือมิจฉาชีพนะคะ อ๋ออันนี้ด้วยอันนี้25สตางค์อันนี้50สตางค์เลยเขาปนกันมานะคะ เหรียญทุกเหรียญเหรียญทุกรุ่นเขาจะมีความพิเศษความแตกต่างมีเสน่ห์ของเหรียญอย่างเหรียญ25สตางค์เขาก็บอกว่า ขีดตรงพอพาน รับซื้อราคาสูงค่ะขีดตรงพอพานหมายถึงตัวพิมพ์เขาจะเล็กลงไงคะตัวเล็กตัวพิมพ์ตัวเล็กแล้วขีดก็เลยมาตรงกับพอพานพอดีมีค่ะมีจริงนะคะ แล้วก็เหรียญ50สตางค์ก็จะมี อีกบล็อกหนึ่งนะคะเป็นบล็อกใหญ่ใหญ่เท่ากับเหรียญ1บาทวัด1บาทหงค่ะอันนั้นก็มีราคาสูงเหมือนกัน ทุกรุ่นเลยนะคะ เหรียญเขาจะมีพิเศษแตกต่างกับ ธรรมดาทั่วไป แล้วก็จะมีความพิเศษแล้วก็จะมีความราคาสูง ความแพงของเหรียญนั้นๆค่ะ ตามที่ ความหายาก อ๋ออันนี้เป็นเหรียญ นี่แหละค่ะเหรียญรวงข้าวที่ป้านาถไม่รับซื้อ นะคะเหรียญนี้ไม่มีราคารับซื้อนะคะป้านาถไม่ได้รับซื้อ เหรียญ25และ50สตางค์รวงข้าวเหรียญนี้พอคนละพศนะถ้าเป็น50สตางค์ก็จะเป็นปี23 25สตางค์เขาก็จะเป็น อาหารที่50สตางค์หา25ไม่เจอค่ะนะคะคนละพศกันแต่เป็นออกมาเป็นรวงข้าวเหมือนกัน ที่เขามีลงประกาศรับซื้อว่ารับซื้อเหรียญ50สตางค์พศ2520เนี่ยอันนั้นเขารับจริงค่ะเพราะแต่เหรียญไม่หาไม่ได้หาไม่มีนะคะจะมีหรือไม่มีไม่รู้แต่ป้านาถยังไม่เคยเจอก็เจอแต่ปกติแบบนี้ ก็โอเคสรุปเนาะ ราคาที่รับซื้อไม่รับซื้อตามนั้นเลยค่ะ เหรียญรวงข้าวนะคะจะมีชนิดราคา25สตางค์และ50สตางค์ไม่รับซื้อและเหรียญที่ไม่รับซื้อเนาะ กาญจนาไม่รับซื้อเลยนะคะและบาทวัดบาทหงนะคะไม่รับซื้อนะคะไม่รับซื้อแล้ว เอาแบบที่เคยรับซื้อนะคะแล้วก็มาไม่รับ นะคะเมื่อก่อนเคยรับค่ะเหรียญบาทหนึ่งบาทวัด1บาทหงเคยรับซื้อแต่ปัจจุบันนี้คือขายไม่ได้แล้วป้านาก็ไม่ซื้อ ที่ป้านาถึงได้เน้นว่าซื้อเฉพาะเหรียญที่ขายได้อันนี้เป็นเหรียญ2บาท ปนมาค่ะเขาเท่ากันมั้ง ใกล้เคียงไม่เท่าแต่ใกล้เคียง50ตังค์ใหญ่กว่า ค่ะเหรียญ2บาทไม่รับเลยนะคะ2บาทหมุนเวียนแบบนี้ไม่รับซื้อเลย ค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะ